สบายดีเด้อ
ส
โดย
โดยสบายดีเนาะ
หลายผู้เนาะเพราะว่าอันเมื่อกี้เพิ่นก็เพิ่งกินตำบักหุ่งเนาะยังเผ็ดอยู่บ่
<laughs>
อ้าวหลายผู้หลายคนคือสิจื่อเพิ่นได้อยู่ดอกเนาะ
แม่น
อันมื้อนี้อั่นเฮาก็สิมาชี้แจงว่าเพิ่นสามคนนี่เป็นพี่น้องกันบ่หรือจั่งใดเนาะ
แม่น
เพราะว่าลุ้นกันเลยพี่น้องเอ้ยซุมเจ้าเป็นหยังกัน
เป็นพี่น้องกัน
หั้นเด้เนาะเพราะว่ามีแต่พ่ออยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะคนละที่คนละทางสัมภาษณ์แต่ละเทื่อนะมื้อนี้ก็ถือว่าพ่อสามสาวเลย
แม่น แม่น แม่น
ให้เป็นเอื้อยโอ้สาวพรสาวแม่ตาติดกันเลยบ่ใกล้เจ้า
<laughs>
มีเอื้อยอีกผู้หนึ่งเป็นผู้ที่สามแม่น
บ่ โอ้มีเอื้อยอีกผู้หนึ่ง โอ้อันนั้นคือ
ลูกสาวหล้า คนสุดท้อง
ลูกสาวหล่าพี่น้องเอ้ยเนาะน้องสมจิตเพิ่นนี่โอ้ผู้เจ้าผู้งามเนาะ
แม่น
ให้เป็นจังได๋ตั้งแต่เปิดใจนี่เนี่ยมีคนเข้ามาคุยแล้วบ่สามสาวเพิ่น
ยังบ่มี
ยังบ่มีอันว่าสาวแววตาได้ซะ
ก็บ่มีปานใดสองสามคน
ขนาดบ่มีได้เนาะสองสามคนเพิ่นว่า
<laughs> แม่น <chuckles>
เอ อจริงจังอยู่บ่
จักแหละบ่รู้เนาะ เขาก็บ่ได้ว่าแนวใด
เพิ่นยังบ่ว่าแนวใด
แม่น
เขาเจ้าคิดแนวใดเจ้า
อ้าว เขาก็บ่รู้แหล้วเนาะ ก็
ลงไปก่อน
ลมไปก่อน
ทางสาวพรเพิ่นเด้ซะ
หลาย
หลาย <laughs> แต่ว่ายังบ่เป็นจริงจังจักคน
แต่ว่ายังบ่เป็นจริงจัง
น้องสมจิตนี่ยังบ่มีเลย
อารมณ์จิตนี่ยิ้มตลอด
แม่น
ยิ้มตลอด
มีอารมณ์ดีหยังเดะ อารมณ์ดีหยังมื้อนี้
อ๋อกะทาง FC ก็ว่าอยู่เนาะน้องสมจิตเพิ่นว่าโชว์เฟซแป๊บเดียวว่าซั่นเพราะว่าเฟซน้องนี่เป็นภาษาอังกฤษน้องล่ะ
แม่น
แม่น
เจ้าบ่ได้เปลี่ยนบ่
บ่
โอ
เปลี่ยนบ่ได้บ่
้
หรือเป็นบ่เป็นนี่แหละเนาะ
เพราะว่า เปิดใจกันแนวนี้ก็ผู้ใดสิไปเห็นเพิ่นว่า
<laughs>
แต่ทางสามคนนี่มีโทรศัพท์เบิดแล้วเนาะ
แม่น
คือพร้อมแจกเฟซแจก LINE บ่
บ่
มีฮอต LINE บ่ได้เนาะ ID LINE บ่ได้เนาะ
มี
สาวอันนี้ได้ซะ
บ่มี มีแต่แฟน
โอ้หรือว่าสิลมส่วนตัวแล้วบ่เพิ่นลงไปก่อน ยังเปิดใจไปก่อนพุ่นล่ะเนาะเออเพราะว่าเราก็อยากพบรักที่แท้จริงแม่นบ่
แม่น
ต้องลมกันไปนานๆเนาะแม่นสิว่าอย่างเพิ่นซื้อโทรศัพท์ให้บ่แม่นว่าเพิ่นสิเราก็สิมักเพิ่นโลดเพิ่นก็สิมักเราโลดบ่แม่นเนาะแต่ว่าที่ว่าซื้อให้กันในการติดต่อให้มันสะดวกสบายขึ้นแม่นบ่ล่ะ
แม่น
โดยทางสาวพรก็ลูกชายบ่ได้เอาไปเล่นบ่มื้อนี้
เอาไปเลย
เอาไปแล้ว โอ้เนาะก็สิได้แต่เฟซไลน์น้องสมจิตเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่น
อีหล่าพร้อมบ่แจก FC โลดเนาะ
เอา LINE เอา
เปิดใจมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างบางเทื่อเจ้าเปิดร้านเสริมสวย
แม่น
อยากได้ทุนได้ฮ้อนเนาะ
แม่น
FC เพิ่นเห็นก็ช่วยเข้ามาก็มี
แม่น
แม่นบ่ล่ะมันจะได้สะดวกสบายเนาะ
แม่น แม่น
อยากได้อยู่บ่ล่ะทุนหา
ได้
<laughs>
<laughs> ร้านเพิ่นก็คือเห็นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ใหญ่ว่าซั่นทางว่าเอื้อยเพิ่นนั่นบ่ยากดอกอยากได้งัวเลี้ยงพู้นแหละแม่นบ่ <laughs> เออพ่อเพิ่นอยู่เรือนอยู่ซานอย่างเครื่องขายนี่ก็ของไผโอ้ของสาวแววตาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นแม่ค้าได้นี่แม่ค้าบ่มักเว้า ลูกค้ามาแล้วก็ถามเอาบ่
ถามเอาลูกค้ามาถาม
<laughs> แต่เพิ่นขายของชำเลยเนาะของปีกของย่อยมันก็
อืม
คือว่าเขาเจ้าอยากได้หยังก็ถามเอาเนาะ
แม่น
คันขายน้ำหวานยังว่าคันเฮาบ่เจ้าเขาบ่ซื้อเด้เนาะ <laughs> อืม
ย้านว่า <clears throat> ลูกค้าผู้บ่าวมาซื้อก็บ่ได้ถามบ่ได้หยังบ่
บ่แล้วก็เนาะเขาเจ้าก็มาแล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่ก็ไปเออ
ไปเลย ซื้อแล้วก็ไปเลยโอ้
ผู้บ่าวบ่ฮู้ฮอดผู้สาวพู้นแหล้วเนาะบ่ได้ลม
ผู้สาวก็มอกเว้าแหน่เนาะ
เฮามามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นต้อนรับอย่างดีขนมมก
<laughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลเนาะ
แม่นๆห่อข้าวประดับดินพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดือนเก้าดับแม่น
มีครบหมด
บุญห่อข้าว
แม่นสามสาวลงใส่บาตรเบิดแม่นบ่เช้านี่
แม่
อยากเห็นตอนที่ว่าเพิ่นแต่งตัวเด้เนาะ
แม่น
คือสิงามพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขนาดเพิ่นบ่แต่งก็ยังงามนะ
แม่นๆ
น่าหยอกเลยนี่
<laughs> เราก็งามเนาะ
<laughs> น้องสาวหล่าบัดใหญ่กว่าเอื้อยเนาะเพิ่นกินนมหลายกว่าหมู่เด้
<laughs> เพราะว่าเป็นลูก ชุดทองแม่นบ่กินเต็มที่เนาะ <laughs>
แม่นแม่น แม่นอืม <laughs> ยิ้มกันมื้อนี้ไผอยู่ไร่อยู่นาพ่อบ่อืมอืม
มันมีเนาะ
เว้าดังเด้อ้
โอ
โอ้ทางน้องเพิ่นก็เอาเฟซ
เอา LINE
เอา LINE พี่น้องเอ้ยทางน้องสมจิตเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ติดต่อยากเพิ่นว่าเนาะ
เบิ่ง แม่น ใช้แล้ว
เหลื่อมบ่
เอ้า บอกก่อนแป๊บหนึ่ง
อืมแจก LINE ด้วยเนาะน้องหลาเนาะเพราะว่าหลายผู้หลายคนทักเข้าเฟซก็ภาษาอังกฤษของน้องเพิ่นเนาะ
โอ้ยโทรศัพท์สะ อ่ะใช้บุญตา แม่น
อันนี้บ่ต้องว่าภาษาหยังพี่น้องเอ้ยคือว่าสแกนเข้าได้เลยเนาะแล้วมันสิขึ้นชื่อเจ้าว่าแนวใดน้องล่ะ
แบบเดียวกันนั่นแหละ
โอ้แบบเดียวกันเนาะเว้าบ่เป็นแบบเดียวกัน
<laughs>
<laughs> ภาษาอังกฤษเด้
เออ
ทางสาวพรเพิ่นว่าลูกเอาไปเด่นได้ว่าซั่นเนาะ
โทรศัพท์เพิ่นนี่บ่ว่างตลอดเนาะ
สามสาวนี่ก็จีบได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ายังบ่สมหวังจักคนว่าซั่นเพราะว่ายังคุยไปก่อนอยู่เนาะคือทางสาวพรนี่ถือว่าคนจีบหลายแม่นบ่
ได้บ่มีเวลาลง
อยู่ทนบ่มีเวลา
<laughs>
โดยทางเพื่อนผู้นี้ก็มีเฟซบ่เจ้า
มี
โอ้เอา
อ่ะ
เกิดผู้รักผู้ใหญ่เนาะแม่นสิว่ามีแต่ผู้บ่าวเนาะเปิดใจกันหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ใหม่เลย
เหลื่อมตาสะเหมยอยู่นี่
แต่เพิ่น แม่น <laughs> บาดตาบ่
<laughs> แม่น <laughs>
โอ้คือบ่แม่นเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยงามไปดีแววตาเนาะภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อได้ละอาจจะมือบ่
<laughs> บ่
ได้แล้วเนาะสาวแววตาเพิ่นทางสาวพรก็แจกแต่รอยยิ้มเหมือน
แม่น <laughs>
ว่าให้เพิ่นหัวกัน
แม่น ทางลูกเพิ่นก็เอาไปลิ้นตลอดเนาะ
แม่นลูกเอาไปเล่นแน่ถ้าได้อีกเครื่องหนึงคือสิดีเนาะ
แม่น จะได้ปันกันคนละเครื่อง
แม่นบางคนก็ว่าโอ้ได้โทรศัพท์แล้วเงียบมันบ่แม่นเนาะคือบางเทื่อเฮาก็สัญญาณแน่บ่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแม่นบ่ล่ะเฮาก็
แม่น
อยู่บ้านนี่แฮ่งแต่ฝนตกครึ้มมื้อนี้สัญญาณบ่ดี
เข้าใจ แม่นเพราะว่าบ่แม่นว่าเฮาองเนาะบ่แม่นสิว่าแบบสัญญาณครึ้มฟ้าครึ้มฝนสิก็ของสาวบุญตาก็มีแน่บ่แน่นะพี่น้องเอ้ย
สัญญาณดีเนาะบางเทื่อก็เราเฮ็ดเวียกแหน่เนาะ บางเทื่อเฮ็ดเวียกเราก็บ่ว่าง
แม่น ก็คือทางน้องๆเพิ่นนี่ก็เฮ็ดเวียกเนาะคือทางเพิ่นผู้นี้ก็สิประมาณจามลูกชิ้นทางนั้นก็เลี้ยงงัวทางนี้ก็สิสระผมแน่หั้นน่ะเนาะ
แม่น
บ่หาก็จักสิเฮ็ดได้เนาะเฮาบ่มีลูกมีผัวแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็ต้องสู้เนาะนี่เพิ่นเป็นคนบ่มักเว้าเนาะแต่ละคนน่ะนะ
แม่น
<laughs> โดยมีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เนาะอีกบ่โดนบ่นานดอกในเฟซใน LINE แล้วก็ติดต่อเข้ามาพี่น้องเอ้ย <laughs> ร่วมกันเองสาวแววตาก็เพิ่นยังเพิ่นบ่มักแต่งเนาะผู้น้องสาวหล้าว่างามแต่
<laughs>
คนละแบบเนาะสาวเหมยเนาะ
แม่น
เอ้ย
สามเอื้อยน้องหั้กบ่คือกันเนาะ
สามเอ้ยน้อง บ่คือพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ผู้หนึ่งคือพ่อผู้หนึ่งคือแม่บ่ <laughs> หยอกกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะบางที <laughs> เว้าหลายแล้วก็กินกล้วยได้บัดนี้
แม่น <laughs>
<laughs> อ้าแม่นลูกค้าเพิ่นมาถามบ่
ท่าสระผมบ่
แม่น
โอ้ ลูกค้าเพิ่นก็เข้าแม่นบ่
ลูกค้าก็ปุ้งแน่น่ะ
<laughs>
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยดีเนาะเพราะว่ามันหน้าฝนแม่นบ่
แม่
โดยมีแต่ว่าทางสาวแววเด้ขายดีอยู่บ่ช่วงนี้
เอาหน้าฝนก็บ่ปานใด
บ่ปานใดเนาะ
ฝนตกดู๋
เพราะว่าเขาเจ้าหากบหาเขียดหาปลาเนาะ
แม่นๆ
ช่วงนี้ก็หากินง่าย
แม่น ปลาหลายเด้ช่วงนี้ค่ะ
แม่น
หาหยังก็พอได้อยู่ได้กินเนาะโด ก็ค่อยเป็นค่อยไป ตามได้เกี่ยวข้าวเนาะ
โดย
อีกบ่โดนเนาะ อีกเดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆก็ได้เกี่ยวแล้วข้าว คันเกี่ยวข้าวก็ปิดบ่ร้านเจ้าน่ะ
บ่ได้ปิดให้แม่ขายให้
โอ้ แม่ขายให้เนาะ
คันปิดไปก็บ่มีกินแหละ
ถ้าปิด เออ ลูกค้าก็หายไปนำเหียไปนำเด้อเนาะ
แม่
ปิดดุบ่ได้ขายเครื่องของชำนี่เนาะ บ่คือเอื้อยเพิ่นได้ปิดไว้ก็คือผูกไว้งัว <laughs> เลี้ยงงัวว่าซั่น
<laughs>
คือของน้องเพิ่นก็มันบ่ดีเพิ่นก็ปิดไว้เนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะสามสาวเด้อ สามสาวสามพี่น้องเนาะ
แม่น
สาวเมยก็รักบ่
<laughs> อยากนอน ฝนตกเลย ฝนก็ตกแม่น
ง่วงง่วงมันบ่
ก็ตื่นดึกแหน่มื้อเช้านี้ เพราะว่าเราเฮ็ดพาข้าว
แม่นแม่น
ตอนเช้าเด้
พาเข้า ข่อยเตียงอ้าวข่อยเตียงข่อยตื่นเที่ยงคืน
โอ้
อืมตื่นเช้าอีหลีเจ้าเนาะ
เอ้า มันหลายพาเด้พี่น้องสี่ห้าคนพู้นแต่ว่าข่อยได้ยินอยู่ดอกแต่มีแต่เอื้อยน้องอะได้เฮ็ดแต่ว่าเราก็นอนบ่หลับเนาะ ก็กลายเป็นว่าบ่ได้เฮ็ดหยังดอก <laughs> นอนเฝ้าซื่อๆ ซุมเจ้าก็ลงจากพาเดียวได้เนาะ
มาเดียว
เดี๋ยว
ในเรือนเดียวเนาะ เรือนเดียวเฮ็ดพาลง
เรือนครอบครัวใหญ่
มา
พาเดียว แ
เด้
เดียวกับต้นนั่นแหละ
ม่น
เอาต้นยามเช้าได้เนาะ
ผู้ละสองผู้ละสาม
ก็ลงใส่บาตรให้ลงเบิดเลย อยากทำบุญแต่ว่าเพราะว่าบุญครั้งนี้ก็คือครั้งยิ่งใหญ่เนาะ ปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย ก็สิมีอีกเทื่อหนึ่งก็ปีละสองซะเนาะแบบนี้เนาะ
แม่น เดือน 10 แม่น
คือเดือนหน้าเดือน10 เพ็ญกับเดือน9ดับ
อยากอีกจักมื้อหนึง
อีก
ไปมื้อ
10ปลายมื้อก็ได้ลงอีกเนาะ บ่เป็นหยัง ปีละสองเทื่อ <laughs> เฮากินแฮ่งหลายกว่าหั้นเนาะ
<laughs>
ไอ้นายสาสามวยเฮาก็ได้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วเนาะ
แม่น ฝนก็ตกหากะเช้านี้เนาะ
ก็ช่วงนี้ก็หยุดแล้ว แต่ว่าทางเอื้อยก็สิได้ตัวโตเมื่อได้ซะเด้อ เป็นกำลังใจให้ทางน้องๆเพิ่นเนาะ
แม่น
ให้สู้ๆถ้าสิฮักไผก็เบิ่งดีๆ
<laughs> ให้มีแต่ผู้
แม
รัก่แท้เนาะ
นแม่น
บ่ให้หลอกลวงว่าซั้นซะ
แบบบ่ให้หลอกให้ลวงเนาะทางน้องเพิ่นนี่ก็
แม่น แบบว่าอยากโอ้ลมก็อยากให้มาสร้างมาสานำกันได้คันหากมักเนาะ
แม่นแม่นมาสร้างมาสาหรือว่า
บ่ให้ว่าตั๋ว
อยากสิเอาน้องเพิ่นไปไทยก็ลมกันเองเนาะตัวนี้หั้นนะพี่น้อง
แม่น
<laughs> ไปซะเฮา
ไป
เดินทางเมื่อเอาสบายดีเลยล่ะเด้อจ้ะ
โดย
สบายดี
เจ้าอยู่ดีมีแรงกันสุขผู้สุขคนเด้อ
โดยสบายดี แม่น